โอ้โหพี่น้องกลิ่นหอมมาเลยฮะวันนี้มาเจอเด็ดๆเลยไม่เคยกินเลยก็เป็นทอดมันหมูย่างนะก็เป็น เนื้อหมูผสมปลาใช่ไหม ดูน่ากินเลยฮะสีสันน่ากิน นะ เดี๋ยววันนี้ น้าเล็กจะลองชิมดูนะเดี๋ยวเราจะรีวิวดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะ อันนี้สุกหมดแล้วใช่ไหม จัดให้เลยเอา5ไม้ นี่ฮะ น้าเล็กจัดมา5ไม้ ก็ไม้ละ10 บาทนะ เดี๋ยววันนี้ไปรีวิวกันไปชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง มาแล้วฮะทอดมันย่าง ดูน่ากิน เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเพราะว่าน้าเล็กไม่เคยกินวันนี้เขาบอกว่า เป็น เนื้อหมูผสมปลา นี่ก็เพิ่งที่จะลองกินครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวลองชิมดู อร่อยนะอร่อยนะ อร่อยจริงนะ ไม้ละ10 บาท น้าเล็กซื้อมา5 ไม้ก็50ลองมาชิมดูแล้วถือว่าอร่อยเลยล่ะ แซ่บอีหลีเลย ตลาดนัดเราเนี่ย ถ้ากินร้อนๆน่าจะอร่อยกว่านี้ เพราะน้าเล็กซื้อมาตั้งแต่เช้าละนะเพิ่งมากินตอนเที่ยง หรือเอาไป อบไปเวฟเพิ่มก็น่าจะดี แซ่บอีหลีเด้อ